안녕 วันนี้เรากับแม่นะคะ มาอยู่กันที่ร้าน TheDak ค่ะ เข้ามาปุ๊บเหมือนอยู่ในดงเกาหลีเลยค่ะ เจ้าของร้านบอกว่าศิลปินเกาหลีมาทานเยอะมาก ที่นี่จะมีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็แบบ à la carte นะคะ บุฟเฟ่ต์คือคุ้มมากเลยค่ะ ในส่วนของบุฟเฟ่ต์นะคะ สามารถมาตักเครื่องเคียงตรงนี้ได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ แล้วกิมจิที่นี่เขาก็อร่อย จับเชก็อร่อย ต๊อกบกกีก็อร่อย น้ำซุปยังอร่อยเลยค่ะ คือเราเคยไปเกาหลี เราก็ได้ไปทานอาหารที่เกาหลี แล้วมากินร้านนี้คือเหมือนมาก จะไม่เหมือนได้ยังไงคะ เจ้าของร้านเป็นคนเกาหลีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์การตกแต่งใด ๆ ก็คือเหมือนอยู่เกาหลีเลยค่ะ ที่สำคัญ ยังไงมีลายเซ็นน้องแบมแบมด้วย มากินอาหารกันดีกว่า อันนี้เป็นเมนูจาจังเมียนนะคะ เส้นดำที่ฉันใฝ่ฝันอ่ะไม่ใช่ อร่อยค่ะ นี่ค่ะทีเด็ดบอกเลยว่าไปกินร้านนี้ ให้เมนูนี้ number one ค่ะ ซุปกิมจิกิมได เซตอาหารมาแล้วค่ะ ถาดยาวมาก ที่สำคัญเขาอุ่นร้อนตลอดนะคะ เพราะว่าข้างล่างเขาจะมีเตาไฟฟ้าอยู่ค่ะ โอ้ดีมากเลยอะอาหารก็หลากหลายคุ้มสุดๆ มีซอสไว้ให้ dip กินกับไก่ด้วยค่ะจำชื่อเมนูไม่ได้แต่อันนี้อร่อยมาก แล้วสั่งพนักงานก็บอกเอาวันนี้อันนี้ค่ะ ก็ทานไปเลย เก้าสิบ นาทีค่ะ อยากได้อันไหนเพิ่มก็แจ้งพนักงานได้เลยค่ะ มากินกับเพื่อนกับครอบครัวนะคะ คุ้มมากๆ อันนี้ feel สลัดน้ำซอสที่นี่เขาอร่อยทุกซอสเลยค่ะ นี่วุ้นเส้นวุ้นใจ เยี่ยมไปเลยค่ะ ไก่ทอดนะคะเขาก็มีให้ ห้า ซอสเลยค่ะ ทุกรสชาติไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ไข่ตุ๋นเกาหลี ตอนไปกินที่เกาหลีก็คือฟินมาก เพราะตอนนั้นไปตอนหน้าหนาว กินไข่ตุ๋นแล้วดื้อมากเลยค่ะ ที่นี่เขายังจะมีบริการห้องคาราโอเกะสามารถสั่งอาหารขึ้นมากินได้ feel เป็นไง เหมือนอยู่เกาหลี ร้าน TheDak ค่ะ